tabongdon channel สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัว Jeeback เวอร์ชันสองของ Xiaomi กันนะครับ เครื่องนวดคอไฟฟ้า มีรีโมทตัวหนึ่งนะครับ วิธีการใช้ เอ่อ มีตัว M ตัวนี้นะครับ ให้เปิดตรงนี้ก่อน แล้วกด M หนึ่งที จะมีเสียงนะครับ แล้วใส่ที่คอ เดี๋ยวมันรู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมัน ลองดูว่าจะรู้สึกยังไง เครื่องตัวนี้ อืม พอเราใส่ไว้ตำแหน่งที่หลังคอเนี่ย รู้สึกว่ามันจะให้ปล่อยความร้อนออกมานะครับ แล้วก็มีแรงสั่น สั่นตืด จืด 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 แล้วมันก็มีไฟแบบช็อตนิดๆ ตอนนี้สั่นแบบถี่ครับ เอ๊ะ เราลองปรับตัวคลื่นตัวนี้ดูดิ ว่ามันจะรู้สึกยังไงนะมันตอนนี้ก็เครื่องก็จะสั่น ปืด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  อ้าว กดรีโมทลบแล้วมันหยุดครับ ถ้ากดบวก กดบวกเริ่มสั่นแล้ว เริ่มสั่นเริ่มร้อนตอนนี้ ถ้ากดบวกอีกทีครับ อุ้ยสั่นแรงขึ้น โอ้ย อันเนี้ยปรับความ ปรับความแรง ความเบา คือ คือทั้งร้อน ทั้งสั่นแรง เดี๋ยวจะกดอีกทีนะครับ เพิ่มอีกระดับหนึ่ง อื้อหือ สั่นหนักมาก ผมว่าอันเนี้ยสเต็ป สเต็ปที่สาม มันจะสั่นปืด แล้วก็หยุด ปืด แล้วก็หยุด ถ้าเราลดลงนะ ตอนนี้มันจะสั่นปืด แต่เบากว่าเดิม เบากว่าเมื่อกี้ครับ มันสั่น แล้วก็หยุด แล้วก็สั่น สั่น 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 ก็รู้สึกดีนะครับ อ่ะ ผมกดลงอีกทีนะ อืม อันนี้สั่นนิดเดียว ถ้ากดลงอีกที ปึ๊บ อันนี้หยุด อันนี้เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง โอ้ยเลเวลสาม โอ้ย โอ้ย เลเวล เลเวลสามแรงไปครับ อือหือ ก็มันจะสั่นตืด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 ปล่อยความร้อนด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองดูได้เนาะ ถามว่าหาย หายเมื่อยไหม มันก็อุ่นๆคอก็หายเมื่อยดีนะครับ โอ้ย อันนี้รูปทรงนะครับ อือหือ เข้า รับที่คอดี นะครับ อือหือ แต่ผมยังไม่ได้กดฟังก์ชันลงกับบนเลยนะ ลองกดดูมะ อือหือ เดี๋ยวลองกดดูก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะบอกความรู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวลดหน่อย มันรู้สึกว่าแรงไปแล้ว เฮ้ย หยุดไปแล้ว อ้าว กดลงดิ โอ้ย อือหือ ร้อนขึ้น ไหนกดขึ้นดิ กดอีก อันนี้สั่นที แล้วก็หยุด แล้วสั่น โอ้โห แต่ร้อนมากครับ ลองดูนะครับ ไปแล้ว ก็เมื่อสักครู่ใส่กลับด้าน มันโค้ง แล้วแต่คนโค้งเนาะ จะโค้งลงหรือโค้ง โค้งขึ้นมันก็สัมผัสอยู่ดี อันนี้กด เอ็ม ใช่ไหม กด กดบู อ๋อ ต้องกดแช่ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ทำไมไม่ติด <laughs> เมื่อสักครู่ผม ใส่ กลับด้านนะครับ ตรงนี้คือจะงุ้มลงนะครับ ตัวสวิตช์อยู่ด้านซ้ายมือของเรา เมื่อกี้ไปใส่ฝั่งนี้ แต่มันก็นวดได้เหมือนกันนะครับ ความรู้สึก เนาะ จะหันซ้ายหันขวาก็รู้สึก รู้สึกเหมือนกันนะครับ ใส่ไงก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ